สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคน วันนี้จะมาเรียนเรื่องการต่อสายเพื่อใช้งานนะครับ เป็นการต่อสายไฟ แบบการที่เราเอาสายไฟมาพันกันนะครับ การต่อสายไฟเป็นสิ่งที่สำคัญมากในทางไฟฟ้านะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราต่อสายไฟ ไม่แน่นเพียงพอนะครับ หลวมเกินไปนะครับ อาจจะทำให้ไฟฟ้าเดินไม่สะดวกนะครับ เกิดไฟกระพริบนะครับ ไฟตกได้ และอาจจะเป็นสาเหตุในจุดต่อต่างๆ ที่เกิดความร้อนและทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรนะครับทำให้เกิด ไฟไหม้ได้ เพราะฉะนั้นการต่อสายไฟวันนี้เราจะมาฝึกต่อกันทั้งหมด 4 แบบด้วยกัน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ ครับ ก่อนอื่นเราก็ทำการเตรียมเครื่องมือที่จะใช้ในวันนี้ก่อนนะครับ คีมทั้งหมดนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 แบบ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ มีมีดนะครับ อาจจะเป็นมีดคัตเตอร์ก็ได้นะครับ แล้วก็บางคนอาจจะต้องใช้ตลับเมตรหรือไม้บรรทัดในการวัดความยาวขนาดสายไฟ เนื่องจากเป็นการเริ่มต้นในการฝึกการต่อสายไฟแบบพันสายไฟนะครับ เราก็เตรียมผ้านะครับ หรือผ้าชุบน้ำบิดหมาดเพื่อใช้ในการรีดสายไฟที่เราต้องการที่จะนำมาพัน การรีดสายไฟเพื่อทำให้สายไฟที่อาจจะคดงอไม่ได้รูปทรง เรียบเสมอกัน เป็นเส้นตรงเส้นเดียวนะครับ เวลาการพันสายไฟจะทำให้พันได้ง่ายขึ้น การที่สายไฟคดงอ และไม่เรียบตรง เวลาพันสายไฟ จะพันได้ยาก ไม่มีความสวยงาม จุดต่ออาจจะไม่แน่นได้ เพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคน เตรียมผ้านะครับชุบน้ำหมาดแล้วก็นำมา รีดสายไฟได้เลยครับ